ดีค่ะพี่น้องบัดนี้มากินข้าวตอนแลงนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้เมนูผัดถั่วพริกแกงค่ะพี่น้อง ผัดถั่วพริกแกง แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง ไป เริ่มเฮ็ดเลยจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนค่ำนะคะ คือเก่าค่ะพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้ผัดถั่วค่ะ ผัดถั่วให้สู่พี่น้องกินนะคะ โอ้ตีใหม่แล้วค่ะพี่น้อง อาอ้อยก็จะเอาหมูลงค่ะพี่น้อง อืมกระเทียม ผัดหมูใส่กับพริกแกงค่ะพี่น้อง บัดนี้อาอ้อยก็จะพริกแกงลงนะคะ ผัดถั่วพริกแกงค่ะพี่น้อง ผัดถั่วพริกแกง พริกแกงนี่มัน มันเข้มอยู่แล้วค่ะพี่น้องเอาไว้แต่ใส่ผงนัวนิดเดียว เพราะว่า เครื่องอยู่ในถั่วเนี่ยเอาไว้ปรุงเรียบร้อยแล้วใส่ซอสใส่ น้ำมันหอยใส่น้ำตาลนะคะ ใส่รสดี อาอ้อยจะบอกขัวพริกแกงเพราะว่าอาอ้อยย่านมันใหม่อาอ้อยขัวใส่กับหมูเลยค่ะพี่น้อง มันจะได้นุ่มๆนะคะ เพราะว่าถั่วอาอ้อยเนี่ย ถั่วนี่เราต้อง ต้องไปลวกก่อน ถ้าเราเอาดิบๆมาเฮ็ดนี่มันสิเหี่ยวค่ะพี่น้อง อืม รีไฟลงนิดนึง เพราะว่าถั่วมันสุกอยู่แล้ว เดี๋ยวเอาอ้อยเอาช้อนมาด้วยค่ะ ให้พริกแกงมัน ขึ้นมันจักหน่อยค่ะพี่น้องให้มันขึ้นมัน เดี๋ยวให้หมูมันสุกหลายมันแข็งค่ะพี่น้อง กะว่ามันพอนุ่มๆเดี๋ยวเราก็สิมา คั่วใส่กับ นี่ค่ะพี่น้องเอาไว้ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่น้ำมันหอยใส่ซอส ใส่น้ำตาล แล้วก็ ใบมะกรูดหลานบ่มักค่ะพี่น้อง อาอ้อยก็เลยบ่ใส่นะคะ เสร็จแล้วเรามาคลุกคลิก ก็เป็น ปิดไฟแห้งจักหน่อยอ่า นี่ค่ะถั่วเพราะว่าถั่วมันสุกแล้ว ราดข้าวคนละจานค่ะพี่น้อง อร่อยอร่อยนะคะ แบบนี้ ร้านอาอ้อยนะมัก มีน้ำคุณยายมักมีน้ำนะคะ วันนี้อาอ้อยก็สิเติมน้ำใส่จักหน่อยค่ะพี่น้อง เติมน้ำใส่จักหน่อย หวดน้ำจักหน่อย เพราะว่าเพิ่นเอาราด เพิ่นเอาราดเข้าค่ะพี่น้อง นี่ให้มีน้ำจักหน่อยนะคะ ถ้าแห้งหลายนี่เพิ่นบ่ได้เทราดเข้าค่ะพี่น้อง ใส่เวลาเคี่ยวจักหน่อยหนึ่ง ชิมกันพี่น้อง อร่อย แซ่บแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าพริกแกงเฮามันสิ มันสิเข้มเฮาก็เลยบ่ต้อง ใส่อัน ใส่เครื่องปรุงหลายค่ะพี่น้อง เติมน้ำใส่พอดี เสร็จเรียบร้อย ผัดถั่วใส่พริกแกงค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาราดเขา เตรียมจานเขาเลยจ้า ค่ะพี่น้องเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ราดข้าวเจ้าอย่างดี มา เตรียมมาเอาเลยจ้า คือเก่าค่ะพี่น้อง ผัดถั่วใส่พริกแกงนะคะ คุณยายกับหลานกินนะคะ พี่น้องคนละถ้วยคนละมุมนะคะ อยู่แบบสบายๆค่ะ